สวัสดีครับนะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ต่างแดนนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 31 ธันวาคมปี 65 นะครับก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามยุทธอยู่นะครับนะขอให้ผ่านพ้นปัญหานะครับที่เลวร้ายนะในปีเก่าๆไปได้ทุกท่านนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับวันปีใหม่เริ่มต้นกันใหม่นะครับเก็บเงินเก็บทองกันใหม่เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปกับปีเก่านะครับใครที่เดินทางนะครับก็ขอให้เดินทางอย่างสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยนะครับทั้งไปและกลับ นะครับก็ขอให้มีความสุขกันมากๆนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะครับนะยุทธก็จะมี สินเชื่ออยู่2ตัวที่ยังไม่เคยพูดนะครับ ก็อยากจะมาพูดไว้นะครับแล้วก็แฮชแท็กมันไว้นะครับเผื่อใครที่เจออยู่นะครับนะจะได้เข้ามาเห็นคลิปนะครับแล้วก็ระมัดระวังกันดีๆนะครับกับสินเชื่อพวกแอปจีนแอปเถื่อนทั้งหลายเนี่ยนะครับพวกทุนจีนสีเทาทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับสินเชื่อออนไลน์ต่างๆที่มันเป็นมิจฉาชีพก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ระมัดระวังมันไว้นะครับอย่างตัวแรกนะครับที่ผมยังไม่เคยพูดหรือลงคลิปเนี่ยนะครับแต่ก็อาจมีหลายๆท่านนะครับที่ผ่านมันมาแล้วนะครับที่เจอมันมาแล้วหรือกำลังที่จะ เจอมันอยู่นะครับแล้วก็กำลังจะแก้ปัญหากับมันอยู่นะครับตัวแรกนะครับนะก็เป็นสินเชื่อที่ชื่อว่า ยืมอย่างมีความสุขนะครับ นะยืมอย่างมีความสุขตัวเนี้ย เหมือนกันทั่วๆไปแค่มันแยกชื่อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับแต่ก็เป็นแอปเถื่อนเหมือนกันหมดนะครับนะโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ91ถึง180 วันแต่จริงๆแล้วเนี่ยทวงเราตั้งแต่6วันแรกแล้วนะครับ 6-7 วันเนี่ยมีส่ง SNF อะไรต่างๆมาส่งข้อความต่างๆมานะครับนะข่มขู่นู่นนี่นั่นนะฮะอย่างที่2เรื่องดอกเบี้ยนะครับโฆษณาเกินจริงเหมือนเดิมนะครับจากหลัก10อยู่ดีๆมาเป็นหลักร้อยนะครับเผลอๆมีหลักพันก็มีนะครับ นะฮะยอดกู้ 3,000 ได้ 1,800 อย่างเงี้ยนะฮะดอก 1,200 ภายในระยะเวลา 6-7 วันนะไม่คุ้มกันเลยนะฮะแทบเป็น 40% นะดอกเบี้ยนะครับ นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Express Loan นะครับ หลายๆคนเจอตัวนี้อยู่ซึ่งผมยังไม่เคยพูดนะครับหรือทำคลิป ให้มันเห็นเด่นๆชัดนะครับแต่ในการไลฟ์สดหรือทำคลิปต่างๆเนี่ยนะครับหรือการแชร์ประสบการณ์ต่างๆของพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ย ผมก็เคยพูดอยู่นะครับตัว Express Loan นะครับข้างในนี่ก็เยอะแยะจิปาถะเลยนะครับในแอปต่างๆลูกยงลูกย่อยนะครับ นะมีการให้ขยายเวลาบ้างอะไรบ้างนะครับทุกๆคนเคยเจอมาแล้วนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้ยุทธก็อยากให้ ลงเป็นชื่อมันไว้นะครับทั้งสองชื่อ นะครับ หลายๆท่านจะได้เห็นมันแล้วก็ ระวังตัวดีๆนะครับมันเหมือนทั่วไปนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่เราเคยเจอกันบ่อยๆนะครับอันนี้เพิ่มให้อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะสินเชื่อหมุนเวียนฉับไวนะครับแหมมันล่อมาเป็นเพจเลยนะฮะผมก็ไปเห็นมาอีกแล้วนะครับมันทำเป็นเพจเลยอะฉับไวซึ่งทุกคนก็รู้อยู่ว่าแอปเนี้ยนะครับเป็นแอปยอดนิยมนะครับ ใครที่โผล่มายังไงก็ต้องเจอนะฮะสินเชื่อฉับไวนะครับหรือไม่ก็พวกสินเชื่อมงคลที่มันเป็น พวกเดียวกัน เขาเรียกว่าเครือเดียวกันดีกว่านะครับคล้ายๆกันหมดนะครับผมก็ขอฝากเตือนไว้ด้วยนะครับไอ้2แอปแรกเนี่ยยืมอย่างมีความสุข Express Loan นะครับจำให้ขึ้นใจหน่อยนะฮะก็อยากให้ทุกๆคนระมัดระวังนะครับ นะจะเข้าปีใหม่แล้ว นะครับก็อยากให้สิ่งดีๆนะครับนะได้เข้ามาในชีวิตนะครับ นะสิ่งเก่าๆที่เลวร้ายก็ขอให้มันผ่านไปนะตั้งใจ เก็บเงินเก็บทองกันใหม่นะครับหลายๆท่านที่ติดตามผมมาในระยะเวลา1ปีนะครับในปี65นะฮะ ผ่านมาแล้วเนี่ยประมาณ 60-70% นะครับก็เหลืออีก 30% ที่กำลัง นะจะแก้ไขกับมันอยู่นะฮะก็ขอให้ผ่านปัญหานี้ไปได้เราเลิกกลัวนะครับนะมีสติก่อนนะครับนะพยายามอธิบายให้หลายๆคนเข้าใจนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ยังดีนะครับ 30% ก็ยังดีนะครับ นะฮะไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไป คนไทยมันลืมง่ายเราเอาตัวเราเองก่อน นะฮะ ให้เราได้มีค่าใช้จ่ายก่อนนะครับให้หมุนเวียนในค่าใช้จ่ายไปก่อน นะครับเพราะเราหยุดจ่ายแล้วอะไรอะไรมันก็จะดีขึ้น นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในวันปีใหม่ นะฮะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ